Football Ringside ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลครับวันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์แฮลริงไซด์นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่นักฟุตบอลสามารถที่จะหาได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์กีฬาชั้นนำของโลกนะครับ Ringside Focus นะครับวันนี้จะไปโฟกัสกันที่นักกีฬาฟุตบอลที่มีรายได้มหาศาลจากการเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์รองเท้าสตั๊ดแบรนด์ดังๆของโลกนะครับไปเริ่มต้นกันที่อันดับหนึ่งกันก่อนนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากเนย์มาร์ซูเปอร์สตาร์บราซิเลียนครับหลังจากสลัดรักจากไนกี้นะครับเคยเป็น brand ambassador ให้กับไนกี้มายาวนาน สิบเอ็ด ปี ล่าสุดครับทางด้านเนย์มาร์ตัดสินใจที่จะย้ายมาร่วมงานพูม่านะครับอีกหนึ่งแบรนด์สำคัญในวงการรองเท้าสตั๊ดนะครับโดยเนย์มาร์นะครับได้ค่าเหนื่อยหรือว่าค่าจ้างจากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพูม่าถึงปีละยี่สิบสาม ล้านปอนด์ตีเป็นเงินคร่าวๆกลมๆอยู่ที่ปีละ หนึ่งพัน ล้านบาทครับหลังจากที่เซ็นสัญญากับพูม่าครับเนย์มาร์ก็มีการโพสต์ข้อความนะครับบรรยายความรู้สึกว่าในอดีตเขาเคยดูฟุตวิดีโอของบรรดาตำนานนักเตะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเปเล่ยูเซบิโอครับโยฮันคลับหรือแม้แต่ดิเอโก้มาราโดน่าซึ่งตำนานเหล่านี้แหละครับเคยร่วมงานกันกับทางด้านของพูม่ามาก่อนจึงถือเป็นเกียรติอย่างสูงสุดเลยนะครับที่เนย์มาร์ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพูม่าณเวลานี้ก็แน่นอนเลยครับว่าไม่เป็นเกียรติไม่ได้เพราะว่าเขาสามารถที่จะสร้างเงินมหาศาลได้ค่าจ้างแพงที่สุดในบรรดานักฟุตบอลนะครับที่ได้เงินจากแบรนด์รองเท้าสตั๊ดพูม่าไปถึงปีละ หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับส่วนอันดับสองในบรรดานักฟุตบอลที่มีรายได้จากรองเท้าสตั๊ดมากที่สุดก็คือเลโอเนลเมสซี่นะครับก็เป็นเพื่อนเก่าของเนย์มาร์ในทีมบาร์เซโลนานั่นเองครับโดยกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเซ็นสัญญายาวนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด กับ Adidas แบรนด์ชั้นนำของโลกนะครับโดยครั้งนั้นเซ็นสัญญากันแบบตลอดชีวิตเลยนะครับโดยผลิตภัณฑ์กีฬายักษ์ใหญ่ของเยอรมนีนะครับมอบสัญญาให้กับทางด้านของเมสซี่ให้ค่าจ้างเป็นเงินตกปีละ สิบแปด ล้านปอนด์หรือเกือบเกือบแปดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับโดย Adidas ก็หวังว่าเมสซี่นะครับจะเป็นภาพจำของวงการฟุตบอลครับในส่วนของผลิตภัณฑ์รองเท้าสตั๊ดเหมือนกับ Nike คู่แข่งสำคัญทางการตลาดที่เคยสร้างให้ไมเคิลจอร์แดนเป็น brand ambassador และก็เป็นภาพจำของบรรดาแฟนๆบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับมาที่อันดับสามนะครับนักกีฬาฟุตบอลที่มีรายได้มหาศาลมากที่สุดในโลกนะครับก็ได้แก่คริสเตียโนโรนัลโดดาวเตะจากสโมสรยูเวนตุสและก็เป็นกัปตันทีมชาติโปรตุเกสหลังจากที่ไนกี้นะครับได้เสียเนย์มาร์ให้กับพูม่าก็ทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะขยายสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดให้สัญญาแบบตลอดชีพเลยนะครับเหมือนกับที่ Adidas ให้กับเลโอเนลเมสซี่ โดยคริสเตียโนโรนัลโดรับทรัพย์กับ ไนกี้ อยู่ที่ปีละ สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ ซึ่ง ซี อาร์ เซเว่น ครับก็ถือว่าเป็นนักกีฬารายที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของ ไนกี้ ครับที่ได้เซ็นสัญญาตลอดชีพต่อจากทางด้านของไมเคิลจอร์แดนและก็เลบรอนเจมส์ครับ สองยักษ์ใหญ่แห่งวงการบาสเกตบอล เอ็น บี เอ มาปิดท้ายกันที่นักเตะที่ได้ค่าจ้างจากผลิตภัณฑ์รองเท้าสตั๊ดมากที่สุดเป็นอันดับ สี่ นะครับ ก็ได้แก่ทางด้านของคิเลียน เอ็มบัปเป้ครับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ย้อนไปในปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็เกิดสงครามระหว่าง Adidas กับ Nike นะครับในการที่จะแย่งลายเซ็นของทางด้านคิเลียน เอ็มบัปเป้ซึ่งท้ายที่สุดแล้วครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีก็เลือกที่จะเซ็นสัญญายาว สิบ ปีกับ Nike นะครับ โดยรับค่าจ้างอยู่ที่ปีละ สิบสี่ ล้านปอนด์ครับ หรือกว่า หกร้อย ล้านบาท ซึ่ง Nike ครับก็คาดหวังว่าคิเลียน เอ็มบัปเป้นี่แหละครับจะขึ้นมามีมูลค่าทางการตลาดแข่งขันกับเนย์มาร์นะครับที่โยกไปอยู่กับพูม่าด้วยอายุอานามเพียง ยี่สิบสอง ปีครับและกำลังไปได้สวยกับทั้งต้นสังกัดปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับมีลุ้นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ด้วย ก็ทำให้คิเลียน เอ็มบัปเป้ครับน่าจะเป็นเพชรเม็ดงามในวงการลูกหนังต่อไปในส่วนของการเป็น brand ambassador ให้กับผลิตภัณฑ์กีฬาต่างๆครับโดยเฉพาะรองเท้าสตั๊ดซึ่ง Nike มอบความไว้วางใจให้กับเอ็มบัปเป้ยอมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับเอ็มบัปเป้เบ็ดเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทนั่นเองครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆครับซึ่งผมมิสเตอร์แฮลริงไซด์นะครับก็จะนำมาเสนอกับแฟนๆนะครับให้ได้รับทราบกันในช่วง Ringside Focus นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากแฟนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจฟุตบอลริงไซด์ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลเพื่อที่จะไม่ให้พลาดข่าวสารประเด็นร้อนๆในวงการลูกหนังครับอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามฟุตบอลริงไซด์ครับก็ไปที่ ไลน์ แอด แอท เอฟ บี Ringside นะครับส่วนใครที่อยากได้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับในแต่ละวันแบบเกาะชิดติดขอบสนามก็ทักไปได้เลยครับที่ ไลน์ แอด แอท อาร์ เอส วี พี ครับก็จะได้ทัศนะจากผมมิสเตอร์แฮลริงไซด์ไปครับ
Don't you know?